สวัสดีครับผมจุ๊จุ๊ ออนทัวร์นะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้ววันนี้ ผมมีเมนูมาฝาก เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าวันนี้ผมจะมีอะไรมาฝากนะครับ เรามาดูกัน มาเลยครับ ปลาทูปลาทีมะดันเฮ้ยไม่ใช่ปลาสำลีต้มมะดันนะครับนี่ปลาสำลีโอ้ยมะดันหกแล้วก็มะดันนะครับอันนี้เลยนี่ มะดันเลี้ยงอย่างสวยงามเดี๋ยวเรา มาต้มกันเลย ง่ายๆมาดูกันนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้ว อ่าตั้งน้ำให้เดือดนะครับเดี๋ยวใส่เกลือ เดี๋ยวใส่เกลือไปนิดนึง อืม นิดเปล่าวะเนี่ย อ่าเกลือเขาได้ใส่ใส่เกลือไปนิดนึงอืม ร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราใส่ผงคนอร์ไปหน่อยนึง แล้วก็ มา ใส่เข้ามา อันนี้เลย ข่าตะไคร้ครับใส่ไป ขาดหอมแดงเท่านั้นแหละ แล้วก็ใส่มะดันลงไป นี่เลย แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงมาอีก อืม ใส่ใบมะกรูดลงมาอีก อ่า เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ แหมหอมหอมหอม
ใส่มะดันไป
อืมใส่มะดันเรียบร้อย นี่ก็เรารออย่างเดียว
ได้ยัง
อ่าน้ำเดือดแล้วนะครับ อ่า รอมานานเดี๋ยวเราช้อนฟองทิ้งหน่อยก่อน ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ น้ำปลาแล้วก็เกลือนะครับสองอย่างพอ พอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่
ดีบ้างนิดนึง
ปลาสำลีนะครับบ้างไป ใส่ลงไป นี่เลยใส่ไปทั้งตัว ใส่เหมือนปลาทูเลยทั้งตัว นี่ลงไปขาวเลยขาวเลยเป็นไง อืม เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวผมยกให้ดูก่อนนี่ เป็นไงเป็นไงน่ากินไหมน่ากินไหม โอ้โห ชิมก่อนว่า มันออกรสเปรี้ยวยัง อ๋อใช้ได้แล้วครับเปรี้ยวปรี๊ดเปรี้ยวปรี๊ดอืม ค่อยๆเดือดนะครับโอ้โห อะไรมันจะสุดยอดปลาชะนี ยังไงครับ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ น้ำลายแตกเลยเพราะว่ากลิ่นเปรี้ยวของมะนันออกมาเลยนะครับ
มีเสียงหัวหิว
อะไร นี่ เดี๋ยวเราก็กลับ พลิกหน้าพลิกหลังหน่อยนะครับอ๋อ นะ พลิกหน้าพลิกหลังหน่อยอืม นี่แหละ
อย่าให้แตกนะ
โอ้ สวยสุดสวย นี่นี่นี่นะโอ้โห เป็นไงเป็นไงเป็นไง ค่อยๆเคี่ยวค่อยๆเคี่ยวมันนะครับอืม น้ำลายไหล อืม นี่มันเดือดเดือดมากแล้วนะครับฟองฟองมันเยอะเริ่มเข้มข้นละน้ำเริ่มแห้งหน่อยๆแล้ว ช้อนฟองทิ้งนะครับ ช้อนที่เป็นฟองเนี่ยทิ้ง เนี่ยเราช้อนทิ้งไปฟอง เข้มข้นแล้วเข้มข้นแล้วเริ่มละ ที่สำคัญคือขาดไม่ได้เลยเนี่ยใส่กะเพราใบกะเพรากับพริกลงไปเลย นี่เลยทีเด็ดเลย ใส่ลงไปเลยอืม
ต้องสองจานสามจาน
สุดๆเลยสุดๆสุดๆ เสร็จแล้วครับเอ้ยเป็นไง ปลาสำลีต้มยำมะดันนะครับโอ้โห สุดยอดสุดยอด
หากินที่ไหนไม่ได้นะเพราะคนอื่นเขาไม่ทำ
อืมดัดแปลงนะครับอืม เสร็จแล้วนะครับโอ้โห ดูนะครับเสร็จแล้วปลาสำลีต้มยำมะดันนะครับโอ้ น่ากินมากเลยนะครับเออโอเคอย่าลืมกดติดตามนะครับ จุ๊จุ๊ออนทัวร์ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับเอ่อสวัสดีนะครับบ๊ายบาย